ไอ้หนูกินขนมนี่ไม่ขนมลอกเด็ก
ก็นี่ไงไอ้หนูมากินขนมนี่
ผมไม่เด็กแล้วนะพี่
ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดี
แล้ววันนี้หลอกเด็กได้กี่คนละ
ส่วนมากจะหลอกสาว
อุดหนุนเด็กบ้านแพ้วเราเนาะอยู่ได้ข่าวอยู่หลักสองใช่ไหม พี่ไปส่องในจีมา พี่ตามมาเลยเนี่ยตามมาจากไอจีเลยอะ เชื่อไหม
ขายอะไรคะ อะไรนะ โดนัทกับขนมจีบมีขนมจีบไหม แม่มีขนมจีบ
ก็คือในชุมชนนี้เลย
ใช่ครับผมครับแล้วก็คือใช้ในสมุทรสาครแม้กระทั่งน้ำดองเรายังใช้น้ำตาล
สวัสดีครับทุกคนผมก๊อฟรุ่นบ้านแพ้วครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่
งานวัดหลักสี่
หลักสี่ก็เป็นยามค่ำคืนและ บรรยากาศตอนวันเราก็เก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมและเป็นบรรยากาศเรือซิ่งเป็นไงพี่เมื่อเช้าสนุกไหม
ยังปวดก้นไม่หายเลย
เนี่ยภาพเราลงแล้วนะครับหน้าเพจรุ่นบ้านแพ้วไปเข้าไปดูรูปของตัวเองกันได้นะครับทุกคน
แต่เป็นภาพจากทางเรืออาจจะดู
<laughs> อาจจะดูไม่ได้นิดนึง
ลำบากหน่อย
<laughs> ได้ภาพสวยทุกภาพทุกคนก็วันนี้ผมกับพี่นัทแล้วก็ทีมงานก็ จะพาทุกคนเนี่ยเดินเล่นในงานปีวัดหลักสี่นะพี่นัทเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น แนวแบบเดินเล่นงานวัดแล้วกันนะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ผมอะไม่ได้มากับพี่นัทสองคนทุกคน มี
พี่สมจิต
จงจอหอด้วยที่มานั่งเรือเราเมื่อเช้าแล้วก็พี่เอก วันนี้เราอะแจมกับพี่สมจิตด้วย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นงานแล้วทุกคน
ไปครับ
ครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะผมอยู่บริเวณงานวัดแล้วดูดิร้านค้าเยอะมากอันนี้แค่ซอยเดียวนะนี่เลยพี่ชายผมก็ร้อนแล้วเป็นไงพี่ร้อนไหม ชิล ยังร้อนอยู่ไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่งานวัดหลักสี่เป็นไงพี่ใหญ่ไหม
โอ้ยใหญ่ดิ งานโอ้โหเดินเป็นกิโลเลยเมื่อยหมดเลยอะบอกเลยตอนนี้ขาหนีบกูเหนียวหมดแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้โหเหงื่อออก
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ยดูไม่ได้ดิ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปร้านเด็ดร้านหนึ่งที่มีชื่อมีเสียงเลย
คือ
เป็นร้านทะเลดอง
อย่าบอกนะว่าร้านดัง
เฮ้ยร้านเขาไม่มีลำโพงไม่ดัง
ไม่ขายประทัดนะ
ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นร้านที่มีความนิยมดีกว่า
เหรอ อ๋อ
ในยุคนี้คือเกี่ยวเรื่องการดองเกาหลีกุ้งดองอะไรเงี้ย
เหรอเฮ้ยพาไปหน่อย
ใช่พี่ชอบกินไหม
พี่ชอบอาหารดองเหรอ
พี่เอกชอบไหม
ชอบอะไร
ของดองของดอง
ชอบของดองผมชอบของดองเพราะว่าท้องช่วงนี้ท้องอยู่
ของอยู่
เมนไม่มา
พี่วีครับ
มาน่ะ
ของดองเหรอ ของโปรดผม
ของดองครับของดองทะเลดอง
ใช่ ของโปรดผมเลย ของดองอ่ะ
อร่อยหรือเปล่า
เออ
ผมจะบอกว่าอร่อยก็หาว่าโอยอีกเราเป็นถล่มหน้าร้านเลย
จริงว่า
ถล่มเลยไปถึงนี่เราถล่มเลย
เข้าก่อนแล้วมาทีนึงไอ้ร้านน้ำปั่นอะไรของน้องเขาที่อยู่หน้าอำเภอ
มะพร้าวมะพร้าว้
โอ ย
ทำไมอ่ะ
หมาไม่แดกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
หยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้ยหยอกหยอกหยอกโอ้
อร่อยมาก อร่อยมากแล้วก็มีขนมปัง ขี้แตกอะไรสักอย่างอะ
ไส้แตก
ไส้ทะลักเหรอ
ไส้แตก
อ๋อ อร่อยอร่อย ก็เดี๋ยวเนี้ยก็ฝากด้วยนะพี่เตียก็มาถ่ายทำรายการเหมือนกันที่ช่อง
อมรินทร์ทีวี
วันนี้นะทุกคนร้านเยอะมากนะก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะก็มีทีมงานเราด้วยแล้วก็ผู้สนับสนุนแฟนเพจเราเสียไก่มะพร้าวอ่อน คนเก่าคนเดิมนะวันนี้ปกติไม่เคยมาเดินงานวัด นานๆทีใช่ไหมเตี่ย
ได้
มาเดิน วันนี้ขอออกสื่อหน่อย เราเดินเล่นงานวัดกันสนุกสนุกทุกคนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะประชาสัมพันธ์งานวัดศรีแล้วครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นงานวัดกันครับ
เพลิดเพลินมาเดินด้วยกันแทบไม่ฝันด้วยรถไต่ถังยองยาวชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินขนมจีนข้างทางก็รวมมีต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา
โมทนาคุณโยมชัยยุทธ
เป็นไงบ้างครับพี่ๆแค่ซอยแรก
แสงพัน
ซอยแรกยังเหนื่อยเลย
แสงพัน
ซอยแรกเหนื่อยยัง
ขออภัยครับแสงพัน
ไม่
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
นี่ซอยแรกนะ ถ้าซอยยิกๆแล้วก็
และจัดงานประจำปีถวายบูชา
ผมไม่อยากจะพูดเลย
หลายซอย
องค์หลวงพ่อโต
อ๋อหลายเดินหลายซอย
300 บาท
เมื่อกี้แค่ซอยแรกเดี๋ยว
ขออนุโมทนาร้านผัดไทย
เราไปร้านหลัก ไปร้านหลักเป็นร้านแบบ
และ
เด็ดๆเลย
แล้วของดองอ่ะ
ครอบครัว
เนี่ยเราไป
ร้านผัดไทยร้านไหนเนี่ย
ทะเลดองพี่ทะเลดอง
งานยังมีกี่วันเนี่ย
นะขออนุโมทนาร้าน
9วันพี่
ฮะ
ผัดไทยและ
9วัน 9คืน
ทุกวันไหน
ครอบครัว
ทุกวันไหน
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปี
ไม่ทุกวันเดือนไหนยังไง
เริ่มตั้งแต่ 27ถึง
ถวายบูชา องค์หลวงพ่อโต
วันที่ 4 เมษายน
ทุกปี
เป็นจำนวนเงิน
ไหมหรือว่าคัดขึ้นแล้วแต่
กันไป ดูที่แรมดูที่แรม
726บาท ขออนุโมทนา
อ๋อ
ที่หลวงพ่อบอกว่าการจัดงานปีจะอยู่ที่
ครอบครัวของคุณโยมศักดาสุขสะอาด
ขึ้นแรม อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายบูชา
แต่แต่ละปีเนี่ยมันจะเฉียดกันไม่กี่วัน
แต่ก็
โอเค
องค์หลวงพ่อโต
คนเยอะทุกปีใช่ไหม
100 บาท
ใช่พี่อันนี้แค่คืนแรกนะ
ขออนุโมทนาคุณโยมสุระชัย
อยู่ที่ศิลปินด้วยว่าศิลปินใครมา
ทินไพโรจน์
อันนั้นก็
และครอบครัว
ไอ้น้องไอ้นั่นอ่ะไอ้
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวาย
ดำดงอ่ะดำดงมาวันมาหรือเปล่า
28ครับ
บูชา
มาที่นี่ใช่ไหม
องค์หลวงพ่อโต
โหวัดน่าจะแตกนะ
200 บาท
แต่เมื่อเช้านี่คลองแตกไปแล้วไหมพี่
ขออนุโมทนาคุณโยมพยากร นะพระสงฆ์ที่มาจากสี่ทิศนะพระสงฆ์หมู่สามเณรที่ลงมาจากจตุรทิศก็สามารถที่จะใช้ฉันใช้ขบใช้ขบใช้ฉัน และอีกที่สำคัญก็จะได้ใช้คลองใช้หกได้
โดนัทขนม
นะเรียกได้ว่าเรามาทำบุญ ถวายพระทานให้วัดศักดิ์ศรี
ตอนนี้นะทุกคนผมก็พาพี่ผมจีกับพี่เอก
ครับ
มาอยู่ที่ ร้านดังของคนบ้านแพ้วแล้วพี่ร้านทะเลดอง
ทะเลดองอีซิวเกาหลี
ก็ ซีอิ๊ว
พี่ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ดองทางนี้เราก็ชอบดอง
ลองพี่อ่ะ
ของดอง เมื่อกี้ปะไอแมงกะพรุนอร่อย
ครับ
กุ้งอร่อยแต่ว่าที่อร่อยที่สุดคือจริงๆมันคือน้ำของเขา
ได้ครับ
ที่เป็นกิมมิคที่มันไม่เหมือนที่ผมเคยกินมา
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราชิมมาแล้วเพราะว่าเรามาเนี่ยคนเยอะเราต้องชิมก่อนเรามาถ่ายทีหลัง
ครับ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งที่พี่บอยบอกว่ากุ้งปากกระบอก
ครับ
กุ้งปากบ่อเขากุ้งของเพชรบุรีอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไอ้กุ้งปากบ่อมันรสชาติดีมากเรารู้สึกวัตถุดิบที่เขาคัดสรรมาน่ะทำให้คนเดินมาเที่ยวตลาดอ่ะมันกินอาหารที่มีคุณภาพไงก็ถือว่าเป็นของดีด้วยนะฮะ
ครับผม ก็เดี๋ยวคุยเจ้าของร้านครับอันนี้ผ่านทางวัยรุ่นบ้านแพ้วพี่
ครับผม
วันนี้ ผมพานักมวยระดับโอลิมปิกมาชกสังเวียนหน้าร้านพี่เลย
อันนี้ไม่ได้โม้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
อยาก ฮะอันสำลักครับเอง ไอ้กุ้งปากบ่อพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
คือกุ้งปากบ่อเนี่ยเป็นคุณลักษณะของคือกุ้งที่เขาช้อนขึ้นมาที่เขาใส่ตะกร้าแบบกุ้งแห้งๆอย่างเงี้ยหรือเขาเรียกกุ้งปากบ่อกุ้งแห้ง
อืม
แต่ถ้ากลยุทธ์ของแม่ค้าเขาก็จะต้องเอาไปน็อกน้ำแช่น้ำ
อ่ะ
เพื่อก่อนที่จะไปนำขายแต่ของเราเนี่ยไม่เป็นกุ้งแช่น้ำแบบนั้น
ครับ เป็นยังไง
ช้อนขึ้นมาแห้งๆ
ปุ๊บ
ปุ๊บเป็นกุ้งสดๆดิ้นๆอยู่เลยแล้วก็น็อกน้ำแข็ง
อืม อืม
เพื่อให้สิ้นชีพ หลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการเข้าสูตรของร้านเฮียบอยเจเกตทะเลดอง
มันดีแตกต่างกันยังไง
ดีคือดีที่ความสดครับ
อาหารทะเลบอกเลยนะโอเอกนะว่าถ้าทุกอย่างมันสดอ่ะมันอร่อยแต่ถ้าทุกอย่างค้างคืนหรือไม่สดรสชาติเปลี่ยนนะ
คือใช่
ใช่ครับ
อันเนี้ยเหมือนทุกๆ
เออ
ครั้งเลยผมจะบอกเลยว่าร้านเราเน้นความสด
อืม
ทำไมเราถึงบอกคำว่าเฮียบอยเจ๊เก๋ทะเลสดเพราะเราเน้นความสดแม้กระทั่งปลาหมึกหิมะเรายังใช้ปลาหมึกสดไม่ใช่ปลาหมึกฟิต
อืม
แล้วที่สำคัญเริ่มต้น29 บาทอ่ะถูกเหรอ
ใช่ครับผม 50 บาท
เหรอ
คุณถือเงินมา50 บาท คุณก็ได้กิน2อย่างแล้ว
เหรอเออ
ราคาเราถึงผู้บริโภคแบบจับต้องได้เข้าถึงครับผม
เข้าถึงเข้าถึง
ซึ่งตอนนี้ยิ่งเศรษฐกิจยุคนี้ด้วยแล้ว เราต้องทำอะไรที่เข้าถึงประชาชน
อืม
ครับ
ยอดครับ
นะครับผมครับ
โอ้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
ยังไงผมฝากด้วยนะครับ สมัยหน้าเข้าถึงประชาชนแล้ว
นะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่นะยังนะ
เอ้ยมันลงพื้นที่ตอนนี้
ไม่ใช่แล้ว ไม่กุ้งนี่เขาเรียกอะไรกุ้
กุ้งปากบ่อครับ
งปากบ่อ
ครับผม
รู้จักจิตปากอ่าวไหม
โอ้โห
ปากหม้อด้วยพี่
จ้าฝากร้านเฮียบอยเจ๊เก๋ด้วยนะคะ 27 ถึง 4 เมษายนนะคะ 27 มีนาถึง 4 เมษายนเปิดร้านตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถึงประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ร้านเราจะมีสินค้าหลายอย่างนะคะ วันงวดนี้งานมางานประจำปีจะมีเพิ่มเติมมาก็คือยำจ้ะไข่หมึก ใช่ แล้วก็ชาบูน้ำดำคือของเราอร่อยอยากให้ทานกัน
มีสองด้านเลยใช่ไหมพี่ร้านพี่
ใช่สองด้านใช่ค่ะ
ฝั่งนี้นะทุกคน
ใช่ค่ะ ด้านนู้นก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะคะพอดีเราเปิดสองฝั่งนะวันนี้ค่ะ อยากให้คนบ้านแพ้วได้ทานของอร่อยเราก็เลยเพิ่มเติมพื้นที่มานะคะจ้า
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนก็ร้านเฮียบอยปีเนี้ยเขาเล่น2เต็นท์เลยใหญ่อลังการแน่นอนนะ จุดเด่นของร้านเขาเนี่ยก็คือด้วยนี่ตัวนี้ด้วยเป็น
จุดเด่นของร้าน
ไอ้จุดเด่นอ๋อจุดเด่นเขานี่คนนี้
จุดเด่นของร้าน
เลยดาว TikTok ใช่ไหม
กล่องละถ้าสาหร่ายรวม40ค่ะถ้าหน้ารวมกล่องละ50 บาท
นะคะก็จุดเด่นร้านเขาจะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นทุกคน มาแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับเริ่มต้นที่29 บาทนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นงานวัดกันต่อครับ พี่นัทนี่อีกหนึ่งร้านเลยเขาบอกว่าหอยทอดบ้านแพ้วอร่อยเจ๊ปลาเจ้าเก่า ฝากร้านหน่อยครับ
หอยใหญ่ไข่แดงจ้าเจ๊ปาหอยทอดจ้า แวะมาอุดหนุนได้นะจ้า
อยู่ที่เดิมทุกคนนี่เจ๊เป้าหอยทอดอยู่ตรงข้ามกับเฮียบอยเจ๊เก๋นะครับก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะ9วัน9คืนเจออีกแล้วนะครับทุกคนขนมลอกเด็ก
มาไอ้หนูไอ้หนูกินหนมนี่
นี่มันขนมลอกเด็ก
ก็นี่ไงไอ้หนูไอ้หนูมากินหนมนี่
ผมไม่เด็กแล้วนะพี่
<laughs> ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดี
นี่ไง แล้ววันนี้หลอกเด็กได้อีกคนแล้ว
เล่นส่วนมากจะหลอกสาวๆ เน้นหลอกสาวๆ
แล้วเฮียบอยเนี่ยผมเชื่อว่า FC รุ่นแพ้รู้จักแล้วเพราะว่า on air กับรุ่นแพ้บ่อยมากและอยู่ๆเราผันจากพ่อค้าทะเลดองมาเป็นพ่อค้าลูกชิ้นได้ไง
แน่นอน ก็เราสายหวานเราเน้นสายหวานบ้างอย่างเงี้ยเอ มีทั้งเอแคร์ คนอื่นอาจจะกินเอแคร์ที่ไหนผมไม่รู้แต่ต้องลองนี่เอแคร์สายเรานี่ครับผมลองดูคุณก๊อตลองดูครับผม ลองดู
หมูหวานเจี๊ยบเลยพี่
อ่ะอุ๊ยยัง เดี๋ยวเขาไม่ได้โม้อีกอ่ะเอาไม่ใช่อะ
เฮ้ยอร่อยทุกคน
นะ
อร่อยอร่อยเอแคร์เริ่มต้นราคาอะไรพี่
นี่ เริ่มต้นราคาที่40 บาทครับผมมี40มี50แล้วนี่ลองดูนะไอ้ขนมสายหวานเราเนี่ย ตัวเนี้ยลูกชุบเนี่ย ทำไม่เหมือนใครความอร่อย
ไม่เหมือนใครไงครับ
ก็คือเราไปทำอยู่หลังป่าช้าไม่ใช่ <laughs> เราบ้า
เราใช้สีปี๊บอย่างดี
<laughs> ลองดูก่อน เรายังไม่อยากบอกอะไรที่ลึกกว่านี้ ลองชิมดู ความมันความหอม ไม่หวานเลี่ยน
โอเคทุกคนผมไม่ต้องขายแล้วเพราะค้าพูดขายหมดแล้ว เอาเป็นว่าฝากมาอุดหนุนร้านเฮียบอยครับทะเลดองด้วยเขาขายทุกอย่าง
<laughs> อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตผลของร้านเฮียบอยเจ๊เกตทะเลดองนะครับผมร้านเอแคร์นะครับผมวาสนาเอแคร์นะครับผมตั้งอยู่มุมเดียวกันเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้งานหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสร2564ปีนี้เลยครับผม
ปีหน้านะเขาขายทุกอย่างเลยทุกคนอื่นไม่ต้องมาขายแล้ว
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น อีกหนึ่งร้านทุกคนถ้าใครอยากกินชาบูนะ แนะนำเลย อุดหนุนเด็กบ้านแถวเราเนาะอยู่ได้ข่าวอยู่หลักสองใช่ไหมที่ไปส่องในจีมา พี่ตามมาเลยเนี่ยตามมาจากไอจีเลยอ่ะ เชื่อไหม เพราะหนูไม่ให้เรา เอาเป็นว่าผมฝากด้วยนะทุกคนเป็นชาบูเสียบไม้ครับเริ่มต้นไม้10 บาทขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ บ่าย 3ถึง 4 ทุ่มโอเคก็มาเจอกับน้องอะไรนะน้องอะไรนะ ฮะ น้องกันกับน้อง การ์ตูนเฮ้ยกอไก่เฮ้ยพี่นัท น้องกันกับการ์ตูน
อะไรนะ
น้องกันกับน้องการ์ตูน
มาจากไหน
หลักสอง
อ้าวพี่ก็เด็กละสอง
อ่ะเด็กหลักสองเข้ามาเข้ากล้องเลยเด็กหลักสอง การ์ตูน กับ กัน
กัน
แล้วถ้าก๊อตไปยืนด้วยอ่ะ
มันก็จะเป็นกอไก่เหมือนกันได้หมดเลยก็คือกอ
แล้วก็ไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนก็ฝากด้วยนะก็มีให้เลือกหลากหลายเลยชาบูเสียบไม้ครับฝากมาอุดหนุนเด็กบ้านแถวเราด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ด้วยแถว Channel ด้วยครับทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับที่งานปีวัดหลักสี่นะครับตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยครับแล้ววันนี้นะครับผมก๊อฟวัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ